วันนี้พี่วันจะมาแบ่งปัน หมักหมูแดดเดียวนะคะทุกคนหมักหมูแดดเดียวมันใส่อะไรมั่งมาดูกันและบอกเลยนะคะมันเป็นสูตรโบราณอร่อยมากถ้าใครจะเอาไปทำขายก็ได้ได้ยอดก็แล้วกันนะเพราะว่าพี่ของพี่วันนี้มันอร่อยจริงถ้าใครเคยกินจะรู้เลยว่าของอร่อยมันอร่อยจริงนะคะ มาดูส่วนผสมกัน น้ำตาล น้ำตาลนี่ต้องใส่นะคะน้ำตาลประมาณอ่า ไม่ต้องใส่เยอะมากเพราะว่าถ้าใส่เยอะมันก็จะทำให้เวลาเราทอดหมู มันจะไหม้แล้วก็ผงนัวผงนัว ผงนัวนี่ขาดไม่ได้ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยไอ้สำคัญมากเลยนะคะทุกคนเนี่ยซอสฝาเขียวใส่ลงไป หมูกิโลหนึ่งประมาณสอง สองสามช้อนจบเลยค่ะทีนี้เราก็นวดนวดให้เข้ากัน นวดเลยนะคะ นวด ที่วันไม่มีถุงมือแล้วเวลาเราจะใส่ถุงเราก็กลับไปเพราะว่าเราซื้อของมามันสะอาดอยู่แล้วนวดเลยค่ะนวดแล้วก็ไปตากแดดนะคะทุกคนแล้วก็พอเสร็จแล้วเราค่อยมาใส่งานะคะ นวดเลยค่ะ นวดเลย นวดไปให้มันได้ที่อ่ะเพราะว่าถ้าเราถ้าเราไปใส่พวกอ่า บอกเลยนะคะถ้าเราไปใส่ไอ้นั่นน่ะ น้ำมันหอยอ่ะมันจะทำให้เวลาเราทอดดำแน่ๆเลยแค่นี้เลยค่ะใส่ซอสฝาเขียวซอสฝาเขียวมันไม่เค็มมากไงและหมูมันมันอยู่แล้วไงเวลาเอาไปทอดมาหวานมันอยู่แล้วไงใช่ไหมมันก็จะอร่อยนวดเลยค่ะนวดให้ได้เลยนะได้ที่เลยนะคะเดี๋ยวพี่วันจะใส่งาลงไปด้วยเพราะว่าเวลาเราไปทอดทอดในงาแล้วมันก็จะโอเคมันก็จะอร่อยมันต้องใส่ไปตอนตอนทอดก็ต้องใส่นะคะแล้วทีนี้พอใส่เสร็จแล้วเวลาเราเอาไปทอดเนี่ยมันก็ มันก็จะเข้ากันแล้วเราก็มาเพิ่มงาอีกนิดนึงเพราะว่ามันไปในนั้นหมดนะพี่วันจะเอาไปตากแดดนะคะทุกคน อันนี้นะถ้าถ้าสมมติว่าหมูหนึ่งกิโลต่อว่าซอสฝาเขียวสามช้อนพออย่าใส่เยอะถ้าเราใส่เยอะมันจะเค็มพอเค็มแล้วมันไม่อร่อย อะไรที่ที่เค็มน่ะมันไม่อร่อยเราจะเอามากินกับส้มตำอะไรพวกนี้ได้หมดนะคะทุกคนมันจะกลมกล่อมมากเลยถ้าว่าเรานวดไปแล้วก็แตะดู อืม มันจะพอดี มันจะพอดีเลยมันจะอร่อยเลย การที่เราจะเอาไปหมักนะ คือว่ามันแตะได้นะ เพราะว่าหมูอ่ะมันมันมันก็เรากินได้ไง เราก็แตะดูว่ามันจะอ่ามันจะทำให้นี่นะคะทุกคน อันนี้นะคะคือหมูแดดเดียว สูตรยายวรรณพาแซ่บอร่อยแน่นอนจ้า อันนี้นะคะก็คือว่าสูตรจริงๆ สูตรที่พี่วันทำอ่ะทำทำกินทุกวัน แล้วเรามาดูกันว่าเราเรามาดูกันว่าเวลาทอดแล้วมันจะออกมาเป็นยังไง แต่ขอบอกนะคะ ไม่ว่าจะทำไก่แดดเดียวหรือหมูแดดเดียวนะ เราก็จะใส่แค่ซอสฝาเขียว ถ้าว่าตัวเองกลัวว่ามันไม่เค็มก็ใส่น้ำมันอะอะไรนะซีอิ๊วขาวไปด้วยก็ได้ มันจะหอมไปด้วยกันอย่าใส่น้ำปลานะคะ ทุกคนบอกเลย อย่าใส่น้ำปลา โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ มีประโยชน์ก็แชร์ให้พี่วันด้วยเด้อ